ข่าวดังๆที่มีคัดสรรมาให้อัปเดตกันในช่วงที่สอง ขอเริ่มกระจายที่ข่าวนี้เลยค่ะ
วันก่อนได้เจอธัญญ่าเลยต้องขอถามถึงกระแสข่าวที่ว่ามีคนเห็นเป๊ก สัณชัยสามีตัวเองไปส่งหญิงสาวหน้าตาคล้ายพิ้งกี้ที่สนามบินหาดใหญ่ ซึ่งเจ้าของฉายาเมียหลวงลวงสังหารก็ตอบมาแบบชิวๆ
เออไม่ได้ถามแต่ว่ามีแซวนิดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเออมีคนส่งข่าวมาให้เราอ่านแล้วก็เราก็ส่งต่อไปให้พี่เป๊กอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แล้วก็ แล้วก็แซวนิดหน่อยแค่นั้นนะคะไม่ไม่ได้แบบเป็นการถาม
พี่เป๊กว่ายังไงบ้างอะ
เขาก็ไม่ได้ว่าไงอะค่ะก็แบบเหมือนแบบก็ทำส่งหน้าการ์ตูนมาอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ได้มีการถามว่าแบบ จริงเหรอไปเหรอไปวีดบึ้มไปอะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่ได้ไม่ได้ถามอย่างนั้นนะคะไม่อยากจะบอกว่าเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ไม่ใส่ใจมากกว่าค่ะคืออะไรที่ทำให้เราเครียดหรือว่าอะไรที่มันทำให้เรารกสมองตอนนี้เราพยายามแบบ ปล่อยวางอะไรที่เราไม่ได้ไม่ได้เห็นจริงๆหรือว่าเอ่อมีหลักฐานอะไรขนาดนั้นเราก็เลยแบบเฉยๆที่ผ่านมามันเหนื่อยแล้วว่ามันแบบ มันมันเหมือนเราผ่านจุดนั้นมาแล้วจุดที่เราจะต้องมานั่งเครียดมานั่งตอนนี้มันเลยกลายเป็นแบบเรามองเป็นเรื่องชิวๆไปแล้ว
หนุ่มฮั่นเดอะสตาร์เป็นปลื้มสุดๆ เมื่อแฟนคลับกว่า สี่ร้อย คนได้ร่วมจัดงานวันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบห้า ปี ด้วยการไปทำบุญที่สถานแรกรับเด็กหญิงธัญพร พร้อมกับยกเค้กมาให้เจ้าตัวเป่า ส่วนความเชื่อที่ว่าเบญจเพสจะเกิดเรื่องร้ายเรื่องไม่ดีนั้น เจ้าตัวก็มีระมัดระวังบ้าง แถมยังบอกอีกว่าช่วงนี้กำลังเร่งฟิตหุ่น เพราะจะมีผลงานที่แฟนๆเห็นแล้วต้องร้องว้าว
หลาย ๆ คนเขาบอกว่าพออายุครบ ยี่สิบห้า ปีก็จะแบบมีเหตุการณ์อะไรที่เป็นอันตรายกับตัวเองอะไรเงี้ยก็ก็ฟังผมก็ฟังไว้ระวังอะไรเป็นพิเศษไหมอะฮะคงเป็นแบบเกี่ยวกับการออกกำลังกายงี้มากกว่าครับเพราะว่าช่วงนี้จะ ออกกำลังกายหนักนะฮะตอนนี้ก็เอ่อเดี๋ยวกำลังทำเกี่ยวกับฟิตหุ่นร่างกายอยู่อะไรไงก็ติดตามดูแล้วกันนะฮะ
เปรยได้ไหมครับเป็นอะไรยังไงฮะ
เอ่อเอาไว้รอดูดีกว่านะครับผม
สองพิธีกรตุ๊กยานีและพอลภัทรพลแท็กทีมกับผู้เชี่ยวชาญด้านอาหาร จัดหนักจัดแน่นนำเสนออาหารมงคลต้อนรับปีใหม่ที่กินแล้วรวย รอร่วมพิสูจน์ว่าแต่ละเมนูเด็ดจะมีอะไรบ้าง และจะแซ่บเวอร์ขนาดไหนได้ ในรายการ วี ไอ พี คืนนี้ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ
ช่วงหน้ายังมีข่าวเด็ดรอให้อัปเดต และสะเก็ดดาวรอให้ฟินค่ะ